มาฟังคำอธิบายและคำชี้แจงถึงผลการประชุมของ จี บี ซี กันหน่อยนะครับ ที่ไทยเรามีการยื่นเงื่อนไข สี่ ข้อ ที่ทางกัมพูชาจะต้องทำตามให้ได้ และข้อที่ สี่ ครับ คือเรื่องการลงพื้นที่ไปดูเส้นอ้างสิทธิ์ร่วมกันในหลักหมุดที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ก็จะครอบคลุมพื้นที่ทั้งบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วในจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วจะตามมาด้วยการปักหมุดชั่วคราว ซึ่งทางรัฐมนตรีกลาโหมก็ยืนยันนะครับว่าการปักหมุดชั่วคราวที่ว่านี้ไม่ได้ทำให้ไทยเราเสียสิทธิ์นะครับ แต่ก็มีหลายคนเป็นห่วงต่ออีกครับ แล้วปักทำไม เพราะว่าตรงนั้นทั้งหมดก็เป็นพื้นที่ของไทยอยู่ดี ล่าสุดวันนี้ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกแปด เพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์บอกเอาไว้นะครับ พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง อธิบายการปักหมุดชั่วคราวแบบง่ายๆไม่เสียดินแดนแต่เอาให้เถียงไม่ออกครับ และทางเพจก็ได้นำเส้นอ้างสิทธิ์แล้วก็หลักหมุดมาให้ดูนะครับ โดยหลักที่ สี่สิบสอง นั้นคนละหลักหมุดกัน ไทยเราเนี่ยปักหลักหมุดไปที่สีน้ำเงินครับ ขณะที่กัมพูชานั้นปักไปที่สีแดงครับ แต่ว่าหลักที่ สี่สิบสาม เนี่ยเป็นหลักเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็เลยมีการลากเส้นจากหลักที่ สี่สิบสอง ไป สี่สิบสาม เราก็จะได้เส้นสีน้ำเงินเป็นเส้นอ้างสิทธิ์ของไทย ขณะที่กัมพูชาลากจากหลักที่ สี่สิบสอง มาที่หลัก สี่สิบสาม ก็จะเป็นเส้นสีแดง เป็นเส้นอ้างสิทธิ์ของกัมพูชาเขานะครับ และทางเพจก็บอกต่อนะครับว่าในระหว่างเส้นที่ลากในแผนที่นั้น ระยะทางยาวไม่รู้ตรงไหนที่เป็นปัญหาบ้าง จึงขอปักหมุดชั่วคราวจาก สี่สิบสอง ไปถึง สี่สิบสาม ทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร ก็จะเป็นเส้นสั้นๆต่อๆกันที่ชัดขึ้น ตรงไหนที่ล้ำผลักดันปรับการครอบครองทันที แล้วเป็นเพียงระยะสมมุตินะครับ ให้ดูว่าเป็นการปักหมุดชั่วคราวนั้น ระยะอาจจะประมาณนี้คือ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ และทางเพจก็สรุปเลยว่าดังนั้นจึงไม่ใช่การปักหมุดที่จะทำให้เสียดินแดนไป แต่จะทำให้ชัดเจนมากขึ้น ว่าเธอล้ำเข้ามานะชัดไหมเชิญออกไปค่ะ บรรดาหมู่บ้านของชาวกัมพูชาที่มีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเนี่ยออกไปค่ะ ทีนี้ผมก็ได้พูดคุยแล้วก็สอบถามทางอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กครับ อาจารย์นิพัฒน์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าจากนี้ไปจับตาดูให้ดีว่ากัมพูชาจะยอมทำตามผลการประชุม จี บี ซี หรือเปล่า ทั้งเรื่องการถอนอาวุธหนักแล้วที่สำคัญก็คือการกู้ทุ่นระเบิดครับ แล้วในอดีตกัมพูชาก็ขัดขวางการกู้ทุ่นระเบิดมาโดยตลอดครับ กัมพูชาเขานำประเด็นนี้ไปใช้หาเงินกับนานาชาติ ที่เขามีการบริจาคเงินมาให้กัมพูชาทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพราะฉะนั้นเองจับตาดูด้วยว่ากัมพูชาเขาจะจริงใจมามีส่วนร่วมในการกู้ทุ่นระเบิดออกไปหรือเปล่าแม้ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ แต่ก็ต้องสามารถเก็บกู้ไปได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ด้วยที่ตำรวจสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน ในการตั้งกองกำลังเฉพาะกิจขึ้นมา เพื่อใช้ในการปราบปรามหัวหน้าแก๊ง ในการปราบปรามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ